หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสติกเกอร์แล้วก็ตัวของบ้านมันนะคะ เราก็จะไปดูในกล่องกันเลยเราเนี่ยมันจะเป็นของวีโก้เห็นไหมเห็นไหมของวีโก้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราขอแกะกล่อง เดี๋ยวเราขอแกะถุงแป๊บนึงนะคะ ค่ะ เราก็มาแล้วนะคะ กล่องมันก็ขาดอยู่แล้วนะคะ พูดจริงๆนะคะ เนี่ยเป็นของวีโก้เห็นไหมวีโก้หลายตัวเลยนะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องกันเลย มันก็จะมีสมุดนะคะของโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่เราซื้อมานะคะ กับกำไลที่เพื่อนซื้อมาให้นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็จะมีกล่องกล่องแบบนี้ ได้ยินไหมเดี๋ยวเราค่อยเปิดให้นะ แล้วแล้วก็จะมีบ้านตุ๊กตาแป๊บนึงนะ บ้านตุ๊กตา นี่เป็นห้องนอนสองห้องนอนเลยนะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องแต่งตัวมั้ง ไม่รู้ห้องอะไรอ่ะ น่าจะเป็นห้องแต่งตัว อันนี้ห้องนอนนะคะ แล้วก็ กระดาษเปล่า ค่ะเรามาดูในกล่องนี้กันเลยเอ่ออันนี้กำไลเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นกำไลนะเพื่อนซื้อมาให้ แล้วจะเอากระดาษ นี่กระดาษที่เราตัดนะคะ น่าจะเป็นกำไลเดี๋ยวเราค่อยแกะให้ดูนะ แล้วก็จะมีปากกาค่ะ มีไฟฉายด้วยนี่ไง นี่ไง เห็นไหมเนี่ยนี่ก็จะมีกล่องเปล่าๆนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะคะ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ ค่ะ เรามาดูกล่องแรกกันเลยนะคะ กล่องแรกก็จะเป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวเราขออ้อไม่ต้องดีกว่านะตัดต่อนี่สามสามนาทีเอง นี่ค่ะกำไลสวยมากเลย นะคะ มันจะมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมุ้งมิงฟุ้งฟิง
โอ้ยตันว่ารักเตือนมัดเยอะ
ค่ะเดี๋ยวเราขอเก็บแป๊บนึงนะคะ ค่ะเรามาดูกล่องต่อไปกันเลยนะคะ กล่องต่อไปก็จะเป็นกล่องแบบนี้
โอ้ยอยู่ตรงกลาง
นะ คะ
โอ้ย
ค่ะเรามาดูกันเลย อ๋ออันนี้ติด อันนี้อยู่นี่ ไกล
ไอ้ไงเลย
ค่ะแล้วก็ตัดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย
ไปไหน รักโตรักนะ
ค่ะเปิดกล่องมาแล้วนะคะก็จะมีกล่องเล็กๆอยู่
ไอ้ไงเลย
ในนี้เราก็จะห่อกระดาษไว้แล้วก็จะมีตัวละครนะคะทั้งหมดห้าตัวนะคะ
ว่าเราก็อยาก ว่า
เป็นตุ๊กตาสติกเกอร์นะคะ ค่ะตัวแรก ตัวแรกชื่อเมอร์ซี่นะคะ นี่ค่ะ เมอร์ซี่ ตัวนี้เป็น เป็นกลุ่มกันเลยนะคะเป็นกลุ่มกันเลยมาดูตัวที่สองกันเลยนี่ค่ะ มาดูชื่อกันเลยชื่อเชอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ตัวต่อไป ก็จะเป็น ตัวนี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟอร์บี้นะคะนี่ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้ สวัสดีค่ะหนูชื่อปามี่นะคะชื่อปามี่นะคะ มาตัวสุดท้ายเลยสวัสดีค่ะหนูชื่อเอมมี่นะคะ นี่ไงเอมมี่ ไม่ใช่เอมมี่บอกรักผัวนะคะไม่ใช่ค่ะ ค่ะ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 
ตอบเลย ฮะมึงเนี่ย
เราต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะเสียงหมาร้องอะค่ะ ค่ะนี่ค่ะ เราต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นเสียงผู้ใหญ่อะค่ะไม่ไม่ใช่สิ เสียงหมาเห่านะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เรามาดูกล่องต่อไปกันเลย กล่องต่อไปก็เป็นกล่องเล็กจิ๋วหมิวมุ้งมิ้งฟุ้งฟิง ค่ะแล้วขอเวลาแกะแป๊บนึงนะคะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นชุดของมัน ว้าว โคตรเยอะเลยนะเนี่ย บางคนก็มองไม่เห็นนะคะว่ามีกี่ชุด ชุดกระโปรงชุดกางเกงเยอะแยะไปหมด
ตัวเป้ตัวเป้นี่มานี่มา
ค่ะ เอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ เราก็จะ
ไม่ถูกกับพี่หรอก
มารีวิวเสื้อ
ไปกัน
นี่เหมือนกับตัวนี้นะคะ ค่ะ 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 นะคะ เดี๋ยวเราขอเก็บแป๊บนึง เรามีอะไรจะบอก ค่ะ แล้วก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูท้องฟ้าแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะมันจะจืดเลย นี่ มันจะจืดเลย เมื่อกี้ <coughs> ตอนที่เรายังไม่รีวิวมีรถชนด้วยนะคะ ค่ะอย่าไปสนใจเลย บ้านใครฝนตกมั่งช่วยแชร์ เฮ้ยช่วย ช่วยกดไลค์แล้วช่วยถูกใจให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะฝนตก แล้วก็โพสต์ด้วยนะคะ โพสต์ว่าว่าบ้านใครฝนตกเนี่ยกำลังจะตกเนี่ย โอ้มืดจะตื้อเลย นี่รอบบ้านเรา ว้าว ว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว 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 ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย